มาค่ะ วันนี้เราจะมาบอกโปรโมชั่นที่คุณจะต้องตะลึงหงายเงิบแน่นอนนั่นคือออร่านะชุดออร่าหน้าเด็กหน้าใสหน้าเด้งของเรานะคะก่อนอื่นขอทาก่อน <laughs> นะคะ เพราะมันออกมาแล้วนะคะเสียดายนะคะโอเคเนาะ เสียดายมากเพราะว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะส่วนผสมของเรานะคะประกอบไปด้วย3ตัวหลักๆก่อนเลยนะคะนั่นคือส้มสีเลือดซึ่งช่วยนะคะขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก2ว่านหางจระเข้ช่วยให้หน้าเขาเรียกคะ ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะกับอีกตัวหนึ่งเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองลดการอักเสบนั่นหมายความว่าใครที่เป็นสิวสมควรใช้เด้อ <laughs> อ่ะนะคะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยตัวแรกคือเจลล้างหน้าซึ่งเจลล้างหน้าของเรานะคะเราบอกได้เลยค่ะว่าใครที่เป็นสิวเป็นฝ้าควรใช้เพราะถ้าเกิดคนที่เป็นสิวหรือหน้าแห้งคุณไปใช้โฟมหน้าคุณจะยิ่งแห้งนะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นใช้เจลตัวนี้ใช้นิดเดียวค่ะแล้วก็นวดให้ทั่วหน้าแล้วล้างออกนะคะ จบ ข่าวตัวที่2นะจะเป็นตัวที่ใช้สำหรับบำรุงหน้าเช้าเย็นซึ่งเมื่อกี้พี่ลองใช้คุณดูแล้วตัวนี้จะมีตัวเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราจะมองเห็นก็คือนะคะ เขาเรียกคะผงทองคำผงทองคำซึ่งเวลาทาแล้วหน้าคุณจะแวบๆเลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะแวบๆนี่ เห็นไหมมันจะมีแวบๆนี่คือทองคำนะคะซึ่งทองคำนะคะเขาจะใส่ให้เราช่วยประสานผิวประสมานผิวของเรานะคะเพราะฉะนั้นทาหน้าทาคอทาได้หมดถ้าเกิดคุณไม่กลัวเปลืองแต่ตอนนี้ไม่ต้องกลัวเปลืองเพราะเดี๋ยวคุณจะได้รับโปรแบบพิเศษแบบจุกๆแล้วคุณจะงงว่าเฮ้ยทำไมโปรนี้มีด้วยซึ่งโปรนี้เป็นโปรซึ่งพี่ก็ไม่เคยได้ซื้อแบบนี้เหมือนกันนะคะแต่อันนี้เป็นโปรที่บริษัทจัดให้เหลือเวลาอีกแค่2วันเท่านั้นที่คุณจะได้รับซึ่งคุณเป็นคนที่โชคดีตัวต่อไปคือตัวนี้นะคะไม่สามารถบีบให้คุณดูได้เพราะมันต้องพอกหน้าหรือขัดหน้าหรือนวดหน้าคุณทำแค่อาทิตย์ละครั้งเดียวคุณคิดดูหลอดขนาดนี้คุณใช้เท่าไหร่นี่พี่ใช้มา3เดือนแล้วยุบยังไม่ถึงไหนเลยนะคะแล้วใช้2คนด้วยกับลูกชายนะคะบอกได้เลยว่าบางคนนะคะชอบไปนวดหน้าชอบไปขัดหน้าชอบไปสปาหน้าคุณใช้ตัวนี้ได้เลยจบแล้วยิ่งตอนนี้เป็นภาวะโควิดคุณไม่สามารถออกนอกบ้านไปทำหน้าได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณก็ทำกันเองนะคะผัดกันน้องมั่งแม่มั่งผัดกันอยู่ในบ้าน1หลอดคุณใช้โคตรคุ้มแล้วคุณจะบอกว่าโอ้โหโปรนี้ได้ยินแล้วคุณจะต้องตะลึงเงำหงายเงือกนะคะโอเคนะ3ตัวนี้นะคะหน้าตาก็จะอยู่ในกล่องแบบสวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะสวยๆหรูๆแบบนี้เลย ปกติเซ็ตเนี่ยนะคะ พี่ซื้อนะ2,370 บาทก็ว่าถูกแล้วนะเพราะเขาลดให้เราราคาคือเป็นราคาสมาชิกแล้วนะคะ โอเคเนาะราคาเต็มก็เกือบ 5,000 อ่ะนะคะตัวเนี้ย 2,370 บาท แถมอีก1ชุดให้คุณฟรีๆเท่ากับคุณได้ลด 50% อ่ะ ถูกไหมนั่นหมายความว่าวันนี้ใครที่ได้ดูพี่ไลฟ์สดหรือได้ดูคลิปหรือได้ดู YouTube ที่พี่ลงให้หลายครั้งหลายหนแล้วเฮ้ยพี่พูดผมหนูอยากใช้มากเลยแต่แพงอ่ะหนูสู้ไม่ไหววันนี้คุณไปหาเพื่อนมาแล้วหารกันคนละ2 คนละ1ชุดนะคะหาร2แล้วจ่ายแค่คนละเท่าไหร่คะ 1,000 กว่าบาทนะคะ 1,700 1,800 ประมาณนี้นะคะไม่เกิน 1,800 บาทคุณได้3ตัวนี้ไปใช้ได้เลยบอกได้เลยค่ะ3เดือนอัพแน่นอน3เดือน จริงๆไม่รู้จะพูดยังไงนะคะคุณมีพี่มีน้องลองหารกันนะคะ ให้ถึงแค่วันที่13 พค 64เท่านั้นนะคะตอนนี้โปรโมชั่นบริษัทแจ้งมาแค่นี้เพราะฉะนั้นใครที่ได้ยินได้ฟังหรือว่าได้ดูคลิปนี้ได้ดูไลฟ์นี้คุณเป็นคนที่โคตรโชคดีแล้วพวกคุณได้ของที่โคตรถูกนะคะถูกกว่าที่พี่ได้อีกนะคะตอนนี้พี่ต้องตุนแล้วนะคะข้างหลังเห็นไหม เห็นไหมคะ ต้องตุนแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ตัดสินใจ ยากแต่ตอนนี้คุณตัดสินใจได้ง่ายแล้วถ้าเกิดคุณหารต่ออันออกมาอันละ354 บาทโคตรของโคตรถูก ถูกมากนะคะใครที่สนใจแล้วทัก inbox มานะคะเดี๋ยวพี่จะไปลง YouTube ลง TikTok ลงFacebook ลงเพจนะคะเหลือเวลาแค่2